กวนอูกับแพทย์ความกล้าหาญเหนือคมศร เรื่องราวความกล้าหาญของกวนอูยอดขุนพลแห่งสามก๊ก ผู้เผชิญหน้าความเจ็บปวดจากการผ่ารักษาพิษศร โดยไม่สะทกสะท้าน แม้ในขณะที่ยังคงเล่นหมากรุกอย่างสงบ รสพิษ กวนอูยืนตระหง่านกลางสมรภูมิรบ ธงทิวปลิวสะบัด เสียงกลองศึกดังกึกก้องเขาในชุดเกราะสีเขียวมรกต กำด้ามง้าวคู่กายแน่นดวงตาคมกริบจับจ้องยังทัพศัตรูที่ดาหน้าเข้ามาอย่างไม่ย่อท้อ วันนี้คือวันตัดสินชัย เขาจะต้องนำทัพฝ่าวงล้อมนี้ไปได้ทันใดนั้นเอง เสียงหวีดวิวแหวกอากาศดังขึ้น กวนอูรู้สึกเจ็บแปลบที่แขนซ้าย สะดอกหนึ่งปักเข้าที่ต้นแขนอย่างจัง เหล่าทหารรีบเข้ามาประคองเขาลงจากหลังม้ากวนอูขมวดคิ้วด้วยความเจ็บปวด แต่ยังคงสีหน้าเด็ดเดี่ยว เขาพยายามดึงศอก แต่รู้สึกได้ถึงความร้อนวูบวาบที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างสรพิษ เขาปลดออกมาเบาๆ เหล่าทหารรีบนำตัวกวนอูไปยังค่ายรักษาพยาบาล แพทย์สนามรีบเข้ามาดูอาการอย่างเร่งด่วน ใบหน้าของแพทย์เต็มไปด้วยความกังวลพิษร้ายแรงนัก หากปล่อยไว้อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต แพทย์กล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดต้องรีบทำการผ่าตัดโดยด่วน กวนอูนั่งนิ่งฟังคำวินิจฉัยของแพทย์ ดวงตาของเขาสงบนิ่งราวกับผืนน้ำท่านหมอ ท่านจงทำการรักษาไปตามที่เห็นสมควรเถิด ข้าไม่กลัวความเจ็บปวด เขากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เหล่าทหารที่ยืนอยู่รอบข้างต่างมองกวนอูด้วยความเคารพและศรัทธา นี่คือความกล้าหาญเหนือคมศรที่แท้จริง แพทย์เตรียมอุปกรณ์สำหรับการผ่าตัดอย่างละเอียด เขารู้ดีว่าการผ่าตัดครั้งนี้มีความเสี่ยงสูง พิษร้ายแรงอาจทำให้กวนอูเสียชีวิตได้ระหว่างการผ่าตัด แต่เขาก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยชีวิตวีบุรุษผู้นี้ ท่านกวนอูท่านต้องอดทนนะ ข้าจะพยายามทำให้เร็วที่สุด แพทย์กล่าวขณะที่เตรียมมีดหมอ กวนอูพยักหน้าเล็กน้อยเป็นสัญญาณให้เริ่มการผ่าตัดได้ได้การผ่าตัดเริ่มต้นขึ้น แพทย์ค่อยๆกรีดผิวหนังบริเวณที่ถูกศรพิษอย่างระมัดระวังเขาต้องตัดเนื้อร้ายที่ถูกพิษกัดกินออกไปอย่างช้าๆ ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่างของกวนอู แต่เขาก็ยังคงนั่งนิ่ง ไม่ส่งเสียงร้องออกมาแม้แต่น้อย เหล่าทหารที่ยืนเฝ้าอยู่รอบข้างต่างกลั้นหายใจความเป็นห่วง ในขณะที่แพทย์กำลังทำการผ่าตัด กวนอูก็ยังคงอ่านตำราพิชัยสงครามอย่างใจจดใจจ่อ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาไม่แสดงอาการเจ็บปวดใดๆ ให้เห็นแม้แต่เหงื่อสักหยดก็ไม่มีให้เห็นบนใบหน้า เหล่าทหารและแพทย์ต่างตกตะลึงในความอดทนและความกล้าหาญของเขา เวลาผ่านไปนานราวกับชั่วนิรันดร์ ในที่สุดการผ่าตัดก็เสร็จสิ้นลงแพทย์ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกข้าได้ตัดเนื้อร้ายออกไปหมดแล้ว ท่านกวนอูจะต้องพักฟื้นอีกสักระยะหนึ่ง เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเหนื่อยอ่อน กวนอูพยักหน้าและกล่าวขอบคุณแพทย์ด้วยน้ำเสียงที่ยังคงหนักแน่น การตัดสินใจ กวนอูยืนหยัดอยู่ท่ามกลางค่ายทหาร แสงตะวันยามบ่ายสาดส่องลนใบหน้าคมสันของเขา ดวงตาคู่นั้นยังคงฉายแววเด็ดเดี่ยวแม้ว่าความเจ็บปวดจากพิษบาดแผลจะกัดกินร่างกายอย่างต่อเนื่องก็ตาม แพทย์ผู้ชำนาญยืนอยู่เบื้องหน้าก้มศีรษะเล็กน้อยด้วยความเคารพ ท่านแม่ทัพกวน เขาเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พิษจากลูกธนูได้แทกซึมลึกเข้าไปในกระดูก หากปล่อยไว้นานวัน จะเป็นอันตรายถึงชีวิตข้าพเจ้าขอเสนอการผ่าตัดเพื่อขจัดพิษกวนอูฟังอย่างตั้งใจ เขาไม่ได้แสดงอาการหวาดหวั่นแม้แต่น้อยข่าวลือเรื่องความเจ็บปวดของการผ่าตัดเลื่องลือไปทั่ว แต่สำหรับกวนอูแล้ว ความเจ็บปวดกายหาใช่สิ่งที่น่ากลัวเท่าภัยที่จะเกิดกับกองทัพหากเขาอ่อนแอลง กองทัพก็จะอ่อนแอตามไปด้วย เขาเงยหน้าขึ้นสบตากับแพทย์อย่างแน่วแน่ เจ้ามั่นใจหรือไม่ว่าจะสามารถขจัดพิษได้หมดสิ้น เขาถามด้วยน้ำเสียงที่ยังคงทรงพลัง ข้าพเจ้าจะพยายามอย่างสุดความสามารถแพทย์ตอบกลับ แต่การผ่าตัดย่อมมีความเสี่ยงกวนอูพยักหน้าช้าๆ เขาหันไปมองทหารที่ยืนรายล้อมอยู่รอบตัว พวกเขาล้วนเป็นผู้ที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมานาน สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความกังวลและความเคารพ กวนอูรู้ดีว่าการตัดสินใจของครั้งนี้ไม่ได้มีผลกระทบต่อชีวิตของเขาเพียงคนเดียว แต่ยังมีผลต่อขวัญกำลังใจของกองทัพทั้งหมด เขาจึงต้องไตร่ตรองอย่างรอบคอบหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง กวนอูจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะเข้ารับการผ่าตัด คำพูดของเขาดังก้องไปทั่วทหารทหารทุกคนเงียบกริบรอคอยคำสั่งต่อไป เมื่อกวนอูตัดสินใจแล้วทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ทหารต่างช่วยกันเตรียมการผ่าอย่างขมักเขม้น ผ้าขาวสะอาดถูกนำมาปูรองบนพื้นโต๊ะไม้แข็งแรงถูกยกมาตั้งไว้สำหรับวางเครื่องมือ แพทย์สั่งให้ต้มน้ำร้อนเพื่อฆ่าเชื้ออุปกรณ์ต่างๆ แม้แต่กวนอูเองก็ยังคงสงบนิ่ง เขานั่งลงบนเก้าอี้อย่างผ่อนคลายราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแพทย์เริ่มเตรียมเครื่องมือ มีดผ่าตัดขนาดต่างๆถูกจัดวางเรียงรายอย่างเป็นระเบียบเข็มและ และด้ายถูกเตรียมไว้สำหรับเย็บแผล ยาสมุนไพรต่างๆถูกนำมาผสมเพื่อใช้เป็นยาชากลิ่นของสมุนไพรลอยคลุ้งไปทั่วบริเวณ สร้างบรรยากาศที่ตึงเครียดแต่ก็เต็มไปด้วยความหวังก่อนเริ่มการผ่าตัดแพทย์หันไปหากวนอูท่านแม่ทัพ ท่านแน่ใจแล้วใช่หรือไม่การผ่าตัดครั้งนี้จะเจ็บปวดอย่างมากเขาถามด้วยความเป็นห่วงกวนอูยิ้มเล็กน้อยความเจ็บปวดเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวความกล้าหาญต่างหากที่จะคงอยู่ตลอดไปเขาตอบกลับด้วยน้ำเสียงมั่นคงแพทย์พยักหน้าความเข้าใจเขาหยิบผ้าสะอาดขึ้นมามัดรอบแขนของกวนอูเพื่อเตรียมการผ่าตัด จากนั้นจึงเริ่มลงมืออย่างระมัดระวังทหารที่ยืนอยู่รอบๆต่างกลั้นหายใจด้วยความลุ้นระทึก พวกเขาต่างภาวนาให้การผ่าตัดพ้นไปด้วยดีกวนอูนั่งนิ่งไม่แสดงอาการเจ็บปวดใดๆเขาปล่อยให้แพทย์ทำการผ่าตัดต่อไปอย่างเงียบๆราวกับว่าร่างกายของเขาไม่ใช่ของเขาเอง ความกล้าหาญของกวนอูเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาทุกคนในที่นั้น คมมีดและหมากรุก คมมีดและหมากรุกบทที่หนึ่งณค่ายทหารอันครึกครื้นกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งปะปนกับกลิ่นดินปืนกวนอูบุรุษผู้มีหนวดเครางามสง่าดวงตาคมกริบดุจเหยี่ยวกำลังนั่งประจันหน้ากับกระดานหมากรุก หมากแต่ละตัวถูกวางอย่างพิถีพิถันราวกับกำลังบัญชาทัพออกรบ แม้เสียงโห่ร้องให้กำลังใจของทหารจะดังกระหึ่ม เขาก็ไม่ได้ใส่ใจ ยังคงจดจ่ออยู่กับการวางแผนบนกระดานไม้เบื้องหน้าท่านกวนอูท่านต้องพักผ่อนบ้างนะขอรับ แผลที่ไหล่ของท่านยังไม่หายดีทหารคนสนิทเอ่ยด้วยความเป็นห่วงกวนอูเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าคมสันไม่ต้องห่วงข้าหรอกข้าสบายดีเขาตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นก่อนจะก้มลงมองกระดานหมากรุกอีกครั้งทันใดนั้นหมอฮัวโตผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือเดินเข้ามาในกระโจมด้วยท่าทางรีบร้อนใบหน้าเคร่งเครียดท่านกวนอูข้าได้เตรียมการผ่าตัดให้ท่านแล้ว ท่านพร้อมหรือไม่กวนอูพยักหน้าอย่างไม่ใส่ใจข้าพร้อมเสมอ แต่ข้าขอเล่นหมากรุกให้จบเกมนี้ก่อนได้หรือไม่หมอฮัวโตโตนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วงท่านกวนอูท่านรู้หรือไม่ว่าบาดแผลของท่านสาหัสเพียงใดหากปล่อยไว้นานเกินไปอาจถึงแก่ชีวิตได้ข้ารู้กวนอูตอบสั้นๆ แต่ข้าก็อยากจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่าหมอฮัวโตส่ายหน้าอย่างระอาใจ แต่ก็เข้าใจดีว่ากวนอูเป็นคนเช่นไรเมื่อตัดสินใจสิ่งใดแล้วยากที่จะเปลี่ยนแปลงได้เช่นนั้นก็ตามใจท่าน แต่ขอให้รีบหน่อยเถิดหมอฮัวโตกล่าวก่อนจะหันไปสั่งให้ทหารเตรียมอุปกรณ์การผ่าตัด คมมีดและหมากรุกบทที่สองทหารเริ่มจัดเตรียมอุปกรณ์การผ่าตัดเสียงกระทบกันของเครื่องมือโลหะดังก้องไปทั่วกระโจม หมอฮัวโตเริ่มลงมือทำความสะอาดบาดแผลที่ไหล่ของกวนอูด้วยความระมัดระวังเลือดสีแดงสดไหลซึมออกมาไม่หยุด เขาขมวดคิ้วด้วยความเป็นห่วงท่านกวนอูท่านต้องอดทนหน่อยนะข้าจะเริ่มผ่าตัดแล้วหมอฮัวโตกล่าวเตือนกวนอูพยักหน้าโดยไม่ละสายตาจากกระดานหมากรุกเขาขยับหมากตัวหนึ่งไปข้างหน้าอย่างช้าๆท่านไม่ต้องกังวล ข้าไม่เป็นไรหมอฮัวโตสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะลงมือผ่าตัดอย่างรวดเร็วและแม่นยำมีดผ่าตัดกรีดลงบนผิวหนังเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นแต่ไม่ใช่เสียงของกวนอู กลับเป็นเสียงของทหารที่ยืนดูอยู่ข้างๆ กวนอูยังคงนั่งนิ่ง เล่นหมากรุกต่อไปอย่างใจเย็น ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาไม่ได้แสดงอาการเจ็บปวดใดๆให้เห็นแม้แต่น้อย สมาธิของเขาจดจ่ออยู่กับการวางแผนบนกระดานไม้เบื้องหน้า หมอฮัวโตทึ่งในความอดทนและความกล้าหาญของกวนอูไม่ได้ เขาไม่เคยเห็นใครที่สามารถทนความเจ็บปวดเจ็บจากการผ่าตัดได้มากขนาดนี้มาก่อน แม้แต่ทหารที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยังต้องร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด แต่กวนอูกลับเล่นหมากรุกได้อย่างสบายใจ ท่านกวนอูท่านช่างเป็นคนที่น่าทึ่งยิ่งนัก หมอฮัวโตกล่าวชมด้วยความชื่นชม กวนอูยิ้มเล็กน้อย ข้าเพียงฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็งเท่านั้น เขาตอบ การผ่าตัดดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องหมอฮัวโตค่อยๆ นำลูกศรที่ฝังอยู่ในไหล่ของกวนอูออกมาอย่างระมัดระวัง เลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก แต่กวนอูก็ยังคงนั่งเล่นหมากรุกต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ คมมีดและหมากรุกบทที่สามเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ในที่สุดหมอฮัวโตก็สามารถนำลูกศรออกมาได้สำเร็จ เขาถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านกวนอูหมอฮัวโตกล่าวข้าได้นำลูกศรออกมาแล้ว ท่านปลอดภัยแล้ว กวนอูเงยหน้าขึ้นจากกระดานหมากรุกรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของเขา ขอบคุณท่านมากหมอฮัวโต เขากล่าวหมอฮัวโตส่ายหน้า ทั้งขอบคุณความกล้าหาญและความอดทนของท่านเองต่างหากเขากล่าว ข้าไม่เคยเห็นใครที่สามารถทนความเจ็บปวดได้มากขนาดนี้มาก่อนกวนอูหัวเราะเบาๆ ข้าเพียงแค่ฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็งเท่านั้น เขากล่าวเมื่อจิตใจเข้มแข็งร่างกายก็จะแข็งแกร่งตามไปด้วย หมอฮัวโตพยักหน้าเห็นด้วย ท่านพูดถูกท่านกวนอู เขากล่าวท่านเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทหารทุกคน กวนอูมองไปที่ทหารที่ยืนล้อมรอบอยู่ พวกเขามองเขาด้วยความเคารพและชื่นชม เขายิ้มให้พวกเขาจงจำไว้ว่า ความกล้าหาญและความอดทนเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าสิ่งใดๆในสนามรบ เขากล่าวทหารทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย พวกเขารู้ว่ากวนอูพูดถูกความกล้าหาญและความอดทนเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะศัตรูได้ทุกครั้ง เมื่อการผ่าตัดเสร็จสิ้นลง กวนอูก็กลับมานั่งเล่นหมากรุกต่อจนจบเกม เขาชนะอย่างง่ายดาย ราวกับว่าความเจ็บปวดจากการผ่าตัดไม่ได้มีผลทบต่อสมาธิของเขาเลยแม้แต่น้อย เรื่องราวของกวนอูที่เล่นหมากรุกระหว่างการผ่าตัดถูกเล่าขานกันไปทั่วทั้งค่ายทหาร กลายเป็นตำนานที่เล่าสู่กันฟังรุ่นต่อรุ่น เป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญ ความอดทน และสมาธิที่แน่วแน่ ความอดทน ณ ค่ายทหารอันเงียบสงบ แสงตะวันยามบ่ายสาดส่องลอดผ่านผืนผ้าใบลงมากระกระทบหน้าคมคายของกวนอู แสงนั้นขับเน้นรอยแผลเป็นที่ประดับอยู่บนใบหน้าอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาให้เด่นชัดยิ่งขึ้น กวนอูนั่งลงอย่างสงบนิ่ง มือข้างหนึ่งถือจอกสุราอีกข้างวางอยู่บนเข่า แม้ภายนอกจะดูสงบ แต่ภายในร่างของเขากำลังเผชิญกับความเจ็บปวดแสนสาหัส จากพิษร้ายที่แล่นพล่านอยู่ในแขนซ้าย บาดแผลจากการถูกธนูอาบยาพิษในการรบครั้งล่าสุด ทำให้เขาไม่สามารถขยับแขนได้อย่างอิสระ และความเจ็บปวดนั้นก็ทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะท่านแม่ทัพเสียงทุ้มนุ่มดังขึ้น กวนอูเงยหน้าขึ้นมอง ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือแพทย์ผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือ ซึ่งได้รับการเชิญตัวมาเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของเขา แพทย์ผู้นั้นมีท่าทางสุภาพนอบน้อม แต่แววตาฉายแววความมุ่งมั่น และตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยมข้าได้ตรวจสอบบาดแผลของอย่างละเอียดแล้ว พิษได้แทรกซึมเข้าไปในกระดูก จำเป็นต้องผ่าตัดเพื่อขูดเอากระดูกที่ปนพิษออกมิเช่นนั้น พิษร้ายจะลุกลามไปยังส่วนอื่นของร่างกาย กวนอูพยักหน้าอย่างเข้าใจข้าทราบดี เขากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ท่านหมอจงกรรมรักษาอย่างเต็มที่ข้าจะอดทนให้ถึงที่สุด แม้จะรู้ดีว่าการผ่าตัดครั้งนี้จะต้องเจ็บปวดแสนสาหัส แต่กวนอูก็ไม่หวั่นเกรง เขาเชื่อมั่นในฝีมือของแพทย์ และเชื่อมั่นในความอดทนของตนเอง แพทย์ผู้นั้นเตรียมอุปกรณ์สำหรับการผ่าตัดอย่างพิถีพิถัน มีดผ่าตัดถูกลับจนคมกริบ เข็มและด้ายถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ สมุนไพรนานาชนิดถูกเตรียมไว้ เพื่อใช้ในการห้ามเลือดและบรรเทาความเจ็บปวด ทหารผู้ช่วยแพทย์จัดเตรียมผ้าสะอาดและน้ำร้อน เมื่อทุกอย่างพร้อมแพทย์ก็เริ่มลงมือ เขาใช้มีดกรีดลงบนผิวหนังบริเวณบาดแผลอย่างแม่นยำ จากนั้นจึงค่อยๆ เลาะเนื้อเยื่อออกทีละชั้น เผยให้เห็นกระดูกที่ปนเปื้อนพิษ กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วบริเวณทหารที่คอยช่วยงานถึงกับหน้าซีดเผือด บางคนถึงกับต้องเบือนหน้าหนี แต่กวนอูยังคงนั่งนิ่ง ไม่แสดงอาการเจ็บปวดใดๆ ระหว่างการผ่าตัด กวนอูยังคงจิบสุราและพูดคุยกับทหารคนอื่นๆ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาเล่าเรื่องราวการรบในอดีต เล่าถึงวีรกรรมของเหล่าทหารกล้าเล่าถึงความฝันและความหวังของเขา การพูดคุยเหล่านั้นช่วยเบี่ยงเบนความสนใจจากความเจ็บปวดที่เขากำลังเผชิญอยู่ได้บ้าง การผ่าตัดดำเนินไปอย่างต่อเนื่องกระดูกที่ปนเปื้อนพิษถูกขูดออกทีละชิ้นๆ เสียงขูดกระดูกดังเสียดแทงใจ แต่กวนอูก็ยังคงอดทนไม่ส่งเสียงร้องออกมาแม้แต่น้อย เหงื่อกาฬผุดพรายเต็มใบหน้าแต่แววตายังคงแน่วแน่ แพทย์เองก็รู้สึกประหลาดใจกับความอดทนของกวนอู เขาทำการผ่าตัดมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ไม่เคยพบเจอใครที่สามารถทนต่อความเจ็บปวดได้มากขนาดนี้มาก่อน ความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวของกวนอูเป็นแรงบันดาลใจให้เขาตั้งใจทำการผ่าตัดอย่างเต็มที่ในที่สุด การผ่าตัดก็เสร็จสิ้นลงแพทย์ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขาเย็บแผลให้กวนอูอย่างประณีต จากนั้นจึงพันแผลด้วยผ้าสะอาดท่านแม่ทัพ ท่านช่างเป็นคนที่เข้มแข็งยิ่งนักแพทย์กล่าวด้วยความชื่นชม ข้าไม่เคยเห็นใครที่สามารถทนต่อความเจ็บปวดได้มากขนาดนี้มาก่อน กวนอูยิ้มเล็กน้อยข้าเป็นทหาร เขากล่าว ความอดทนเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของทหาร จากนั้นเขาก็ยกจอกสุราขึ้นดื่ม เพื่อเป็นการฉลองความสำเร็จของการผ่าตัด วีรบุรุษ ณ ค่ายทหารอันคับคั่ง กวนอูแม่ทัพผู้เกรียงไกรกำลังเผชิญกับความเจ็บปวดแสนสาหัส ลูกศรอาบยาพิษจากข้าศึกปักลึกเข้าไปในแขนขวาของเขา สร้างความทรมานอย่างแสนสาหัส แม้จะมีความเจ็บปวด กวนอูยังคงสงบนิ่งดวงตาคมกริบของเขามุ่งมั่นที่จะนำทัพไปสู่ชัยชนะ ทหารต่างกังวลใจ รีบแจ้งข่าวไปยังแพทย์ผู้มีชื่อเสียงที่สุดในแคว้นให้มาทำการรักษาอย่างเร่งด่วน เมื่อแพทย์เดินทางมาถึง เขารีบทำการตรวจอาการของกวนอูอย่างละเอียด ก่อนจะเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าท่านแม่ทัพ บาดแผลนี้ร้ายแรงยิ่งนักลูกศรฝังลึก ยากที่จะนำออกมาโดยง่าย อีกทั้งยาพิษยังแพร่กระจายไปทั่วบริเวณ หากปล่อยไว้อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต กวนอูฟังด้วยความตั้งใจ แต่สีหน้าของเขายังคงสบดังเดิม เขาถามแพทย์ว่า มีทางรักษาหรือไม่แพทย์ตอบว่า มีทางเดียวคือต้องทำการผ่าตัดเพื่อนำลูกศรออกมา แต่การผ่าตัดครั้งนี้จะเจ็บปวดอย่างมาก ท่านแม่ทัพจะต้องอดทนอย่างยิ่งกวนอูพยักหน้าอย่างเข้าใจ เขาหันไปมองทหารที่รายล้อมอยู่รอบกาย แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าข้าไม่กลัวความเจ็บปวด จงเตรียมการผ่าได้เลยทหารต่างมองหน้ากันด้วยความกังวล แต่ก็ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งของแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ แพทย์สั่งให้เตรียมอุปกรณ์สำหรับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน มีดผ่าตัดถูกฆ่าเชื้อด้วยน้ำเดือด ผ้าสะอาดถูกเตรียมไว้เพื่อซับเลือด และยาชาถูกนำมาเตรียมพร้อม แต่กวนอูส่ายหน้าเขาบอกกับแพทย์ว่า ข้าไม่ต้องการยาชาข้าต้องการที่จะรับรู้ทุกอย่างแพทย์รู้สึกประหลาดใจ แต่ก็เคารพในการตัดสินใจของกวนอู เมื่อทุกอย่างพร้อมการผ่าตัดก็เริ่มต้นขึ้นแพทย์มือกรีดผิวหนังบริเวณรอบบาดแผลอย่างระมัดระวังกวนอูกำหมัดแน่น แต่ไม่มีเสียงร้องออกมาจากปากของเขา เหงื่อไหลซึมตามไรผม แต่สีหน้าของเขายังคงมุ่งมั่น แพทย์ค่อยๆใช้คีมคีบลูกศรออกมาอย่างช้าๆ ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่างของกวนอู แต่เขายังคงอดทน ในขณะที่แพทย์ทำการผ่าตัด กวนอูสั่งให้ทหารนำกระดานหมากรุกมาให้เขา เขานั่งเล่นหมากรุกอย่างใจเย็น ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นรอบตัว ทหารที่เฝ้าดูอยู่ต่างพากันตกตะลึง พวกเขาไม่เคยเห็นใครที่มีความกล้าหาญและความอดทนเช่นนี้มาก่อน การผ่าตัดดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเลือดไหลออกมาจากบาดแผล แต่กวนอูยังคงเล่นหมากรุกต่อไป เขาวางหมากแต่ละตัวอย่างมีสมาธิ ราวกับว่ากำลังวางแผนการรบแพทย์เองก็รู้สึกทึ่งในความสงบนิ่งของกวนอู เขาไม่เคยเห็นใครที่สามารถอดทนต่อความเจ็บปวดได้มากขนาดนี้มาก่อน เมื่อการผ่าตัดใกล้เสร็จสิ้น แพทย์ได้ทำการเย็บแผลอย่างประณีต เขาใช้ด้ายเส้นเล็กเย็บผิวหนังเข้าด้วยกันอย่างระมัดระวัง กวนอูยังคงนั่งเล่นหมากรุกต่อไป จนกระทั่งแพทย์ทำการเย็บแผลเสร็จเรียบร้อย หลังจากที่แพทย์ทำการรักษาเสร็จกวนอูเงยหน้าขึ้นมองเขาแล้วกล่าวขอบคุณด้วยน้ำเสียงนอบน้อม แพทย์รู้สึกประทับใจในความมีน้ำใจของกวนอู เขาไม่เคยเห็นแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้มาก่อน ข่าวการผ่าตัดของกวนอูแพร่กระจายไปทั่วค่ายทหาร ทหารทุกคนต่างพากันชื่นชมในความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวของเขา พวกเขารู้สึกภูมิใจที่มีแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ กิตติศัพท์ของกวนอูจรจายไปทั่วแคว้น ผู้คนต่างยกย่องเขาในฐานะวีรบุรุษ หลังจากพักฟื้นไม่นานกวนอูก็กลับมาบัญชาการทัพได้อีกครั้ง เขานำทัพไปสู่ชัยชนะอย่างต่อเนื่อง สร้างความเกรงขามให้กับศัตรู กวนอูได้รับการยกย่องว่าเป็นแม่ทัพเก่งกาจที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ เขาเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญ ความซื่อสัตย์และความเด็ดเดี่ยว เรื่องราวของกวนอูและแพทย์กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ มันเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญที่เหนือกว่าความเจ็บปวด และความเด็ดเดี่ยวที่สามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ กวนอูแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ จะยังคงเป็นที่จดจำในฐานะวีบุรุษตลอดกาล